สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นผมไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้นะครับท่านผู้ชมข่าวนี้นั้นไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้รู้สึกว่าประชาชนคนไทยนั้นจะมีดัชนีแห่งความสุขเพิ่มขึ้นมาอย่างพุ่งพรวดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เอปารีณาครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมปปช ยื่นศาลบอกให้ช่วยตัดสินหน่อยเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยกรณีรุกป่าอะไรตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงอะไรหรือไม่นั้นตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยมติเสียงข้างมากตอนนี้ก็ได้มีคำสั่งออกมาแล้วครับท่านโดยด่วนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะด่วนหรือเปล่าศาลสั่งเอปารีณาครับท่านเป็นหลังจากโดนยุติการเป็นสสชั่วครู่ชั่วยามนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นทั้งกรรมาธิการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยศาลสั่งปารีณาเป็นกรรมาธิการในสภาก็ไม่ได้จับตากระทบงบประมาณปีหกห้าหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไม่ต้องจับตามองแล้วนั้นตอนนี้รู้สึกว่าคุณพ่อของเอปารีณานั้นจะ ความจำเสื่อมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมทำข่าวเอปารีณามานี้จนปากเปียกปากแห้งหมดแล้วนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้ผ่านมาเกือบจะสองปีแล้วกูต้องมานั่งอ้าปากแบบนี้อีกนี้โดยมาเริ่มกันก่อนครับท่านส่วนศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมเป็นดาวรุ่งเหมือนกันแต่ว่าจะพุ่งสู่เมนหรือเปล่าไม่แน่ใจหลังจากที่เมื่อเช้าเมื่อวานหรือว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือเปล่านั้นปากมันไม่ว่างหรือจะอย่างไรนะไม่แน่ใจนะเนี่ยบอกว่าวิษณุเครืองามเนี่ยอยู่ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมวิษณุเครืองามก็บอกว่ามันจะพูดอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไปนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยผมอยู่ๆก็นึกขึ้นถึงวลีได้นะเนี่ยเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวนะครับท่านผู้ชมพ่อผมบอกมาเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าบอกทำไมเหมือนกันครับท่านก็มาเริ่มกันที่เอปารีณาก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นายทวีไกรคุปต์ผู้โด่งดังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นโดยคุณลูกลากเก้าอี้พ่อทวีแย่งไม้เมื่อชั่วนาตาปีเกือบจะเอาเก้าอี้ไปนั่งบนหัวกระบาลของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แล้วนั้นก็ยังยืนยันครับท่านหลังจากที่วันนี้ได้โผล่หัวกระบาลมาที่ศาลนะครับท่านผู้ชมโดยปารีณายันบริสุทธิ์ปัดรุกป่าสงวนทนายชี้ทวีไกรคุปต์ความจำเสื่อมครับท่านเอาละเว้ยวีความจำเสื่อมเหรอ อันนี้ต้องตะโกนบอกข้างๆบ้านผมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ้าอาจจะจุดพลุรอฉลองอะไรแล้วก็ช่างเขาไปก่อนโดยยันบริสุทธิ์ไม่ได้บุกรุกป่าสงวนครอบครองโดยชอบธรรมทำฟาร์มไก่นะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยทำฟาร์มไก่เลี้ยงด้านทนายก็ชี้ชอบทำอะไรของมันวะเนี่ยเหตุทวีไกรคุปต์ผู้เป็นพ่ออายุมากแล้วนะเนี่ยอายุมากก็คือว่าแก่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าทำไมถึงอายุมากเพราะมันเกิดนานแล้วครับท่านความจำเสื่อมเอาอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ยแล้วก็ส่งต่อให้ลูกดูแลกิจการนะครับท่านผู้ชมระบุเตรียมพยานสู้คดีไว้สิบปากครับท่านก็สิบปากนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าไอ้ปากที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรโดยถ้าเกิดสมมติปากเราสิบสองวันแม่มึงเอ้ยมันก็จะคาราคาซังไปถึงปีหกห้านะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมีการตัดสินอีกทีหนึ่ง เดือนอะไรว่าเมษาปีหกห้านั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับแต่ว่าตอนนี้เอปารีณาครับท่านก็ได้โดนตะเพิดพ้นจากตำแหน่งกรรมาธิการงบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยอนุกรรมาธิการหรือกรรมาธิการหรืออะไรสักอย่างนี้ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ปปชส่งเรื่องมาผิดจริยธรรมร้ายแรงอะไรของเอปารีณานี้วันนี้ครับท่านเอปารีณานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สดชื่นมาอย่างเนิ่นนานเหลือเกินกันเลยทีเดียวและสองวันก่อนนั้นก็ได้ฟาดทักษิณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชื่นชมประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยสุดแสนบรรเจิดปลูกไอเดียอะไรวะเนี่ยผักชีนะครับในค่ายทหารนั้นมันสุดยอดเหลือเกินแต่วันนี้เอปารีณามึงจะไม่สดชื่นหรือจะสดชื่นนั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเออให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นอันนี้ก่อนที่จะไปเข้าศาลนะครับโดยเพราะตนเพิ่งเข้ามาดูแลฟาร์มเลี้ยงไก่ที่คุณพ่ออนุญาตหรือว่านายทวีอนุญาตนั้นและหลังจากยุติบทบาทสสตามคำสั่งศาลนั้นชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับท่านผู้ชมบุย ก็ไม่รู้ว่าจะอุ๋ยทำไมครับท่านแต่ขณะเดียวกันครับทนายความก็บอกว่าสำหรับการต่อสู้คดีทางเรายืนยันว่าปารีณาไม่ได้กระทำผิดแต่เอออีกแล้วกูกัดอีกแล้วแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยไม่ได้ผิดจริยธรรมแต่อย่างใดนะเนี่ยไม่ได้บุกรุกป่าสงวนเนื่องจากทวีไกรคุปต์ครับท่านผู้แย่งไมค์คนดีคนเดิมของคุณพ่อเอปารีณาอายุมากแล้วนะเนี่ยความจำเสื่อมครับท่านโอ้ได้มอบกิจการให้ปารีณานะครับท่านผู้ชมดูแลแทนเพื่อนำรายได้มาเลี้ยงดูบรรลานายทวีหรือว่าคุณพ่อซึ่งเป็นไปตามหลักของศีลธรรมจริยธรรมความกตัญญูรู้คุณโอ้ยอะไรของมันวะแม่มึงเอ้ยยาวไปเรียงความเลยของสังคมไทยต่างๆนานานั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมก็ยืดยาววุ่นวายวกวนครับท่านไม่หยุดยั้งแต่ที่แน่ๆตอนนี้เอปารีณาหมดความสดชื่นอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ทำไมนะเนี่ยหลังจากที่ไปเดินสำรวจตลาดเมื่อกี้นี้อุตส่าห์ใส่แมสแล้วคนก็ยังจำได้บอกเฮ้ยน้องรัฐไปไหน มึงกลับมาก่อนบอกทำไม ยังไม่ได้จ่ายค่าผักชีนะครับท่านผู้ชมก็จะเอามาประกอบพ็อปสักหน่อยสรุปคือเงินไม่พอครับท่านก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าวันที่เจ็ดเมษายนปีหกห้าซึ่งก็คือปีหน้านี้จะโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างถาวรกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นสำหรับการเป็นสสแล้วก็เป็นกรรมาธิการอะไรด้วยนี้นั้นโดยศาลฎีกาครับท่านก็นัดอ่านคำพิพากษาเอปารีณาอีกรอบหนึ่งเจ็ดเมษายนหกห้าพร้อมสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการด้วยนะครับท่านผู้ชมเหตุที่โดนยุติปฏิบัติหน้าที่สสแล้วนั้นกรรมาธิการอันนี้ก็หลุดล่วงไปด้วยนะเนี่ยและแบบนี้เอปารีณาจะทำอย่างไรพ่อทวีก็ความจำเสื่อมแล้วนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับเอปารีณานี้ ทวีความจำเสื่อมครับท่านก็ไม่รู้ว่า อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยก็ยาวใช้ได้นะครับท่านผู้ชมโดยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากระบวนการยื่นคำร้องของปปชไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เนื่องจากไม่ผ่านมติของคณะกรรมาธิการปปชแต่ศาลเห็นว่าไม่ใช่บทบัญญัติที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญจึงไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในกรณีของนางปารีณานี้นะครับท่านผู้ชมให้ยกคำร้องใน การที่เอปารีณานี้จะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอะไรนั้นก็เป็นที่ออกมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านแล้วก็บอกว่าพ่อทวีตอนนี้ความจำเริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ออกมาออกลงเอ้ยไม่ใช่ออกตัวหรือว่าขับรถต่างๆนานาในท้องถนนนั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนครับท่านว่ามันเป็นเรื่องจริงอืมยันบริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะอายุมากแล้วนะเนี่ยความจำเสื่อมโอ้อืมเสื่อมได้ถูกที่ถูกเวลาหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ถามกันอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางวันนี้ตลาดทำไมเอ๊ะทำไมวันนี้ร้านขายพลุขายประทัดมันขายดีอย่างนี้วะเนี่ยผมก็ไปสอบถามนะคุณพี่มาซื้ออะไรทำไมเยอะแยะแบบนี้เนี่ยลักษณะดูเหมือนขายพลุนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าอ๋อเออจะเอาไปจุดพลุฉลองถามฉลองอะไรบอกปารีณามันโดนพ้นอะไรวะเนี่ยเออกรรมาธิการนะครับท่านผู้ชมงบประมาณปีหกห้านั้นก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะสะดงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาชื่นชมประยุทธ์ปารีณาซัดทักษิณเมื่อวันก่อนครับท่านหยุดตอแหลพร้อมชื่นชมไอเดียฝังชิปนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ยังอยู่หรือยังไอชิปนั้นปลูกผักชีของประยุทธ์นะโดยขนาดออกมาชื่นชมอย่างนี้แล้วนะเนี่ยเอปารีณาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าตอนนี้ทั้งระบบประสาทระบบสมองแล้วก็ระบบแห่งความสุขนั้นจะมากมายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวนี้ในกรณีที่มีประชาชนหลายภาคส่วนนั้นได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวครับท่านเมื่อกี้แค่เกริ่นหัวเรื่องนายศิระนะครับคู่ขวัญคู่หูของเอปารีณาผู้ท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งโดยเอปารีณานั้นแต่ก่อนถ้าเกิดมีงานศพที่ใดนั้นจะเป็นได้แค่แขกรับเชิญนะครับท่านผู้ชมโดยท่านอย่าเพิ่งรีบด่วนเป็นอะไรนะครับหายใจเข้าไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วก็อย่าลืมหายใจออกครับท่านเดี๋ยวท่านตื่นขึ้นมาแล้วเออถ้าเกิดไม่หายใจออกเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ตื่นนะครับท่านผู้ชมจะผวาอีกทีถ้าเห็นเอปารีณาขึ้นเมรุนั่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันนี้ศิระมันสงสัยทำไมวิษณุชอบปกป้องเพื่อไทยแล้วยังไงมึงจ่ายเงินหนึ่งล้านหรือยังไอ้หอกไอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษหลังจากที่เออคารากระสังนะครับท่านผู้ชมเรื่องการปมตาบอดของลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยนั้นโดยเดิมพันสิบต่อสิบล้านต่อหนึ่งล้านอะไรนี้ศิระจ่ายยังว่าเฮ้ยไอ้ศิระมึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยมึงจ่ายเขาหรือยังโดยศิระห้าวเป้งสับแหลกวิษณุเครือกล้วยเอ้ไม่ใช่เครืองามเป็นฝ่ายกฎหมายรัฐบาลหรือทนายพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดยั้งครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติเอปารีณารอดวันนี้นี้ก็น่าจะมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับท่านผู้ชมประกอบไปด้วยหนึ่งนายศิระสองไอ้สวัสดีก็ได้ไปยื่นคำร้องเรื่องอุ้งอิงชินวัตรวันนี้ครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหิวแสงกระหายแฟดไม่หยุดยั้งรวมถึงศรีสุวรรณแล้วก็ใครอีกตัวสองตัวนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์วันนี้ก็ได้ฉะว่าสภา ขัดแย้งใจร้ายบอกว่านักการเมืองนั้นเนี่ยใจร้ายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมใจร้ายจ้องล้มรัฐบาลปัดต่อสายตรงเคลียร์ธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาแสดงอาการอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านแต่เสียดายนะเนี่ยที่เอปารีณาจะไปช่วยยกมือยกไม้ประท้วงอะไรในสภาไม่ได้นี้อาจจะทำให้ประยุทธ์นั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์มันไม่เจ็บปวดหรอกใช้แล้วทิ้งหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดนะมันดีเกินใช่ไหมวะอ๋อไม่มีเว้ยเฮ้ยไม่มีไม่มีก็ไม่มีดีกว่านะครับก็อย่าไปอ่านเลยข่าวประยุทธ์นี้อ้าปากไปก็เมื่อยกูก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีแล้วครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่ศิระออกมานะครับท่านผู้ชมได้บอกให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นเอาตะกร้อไปครอบปากใครสักคนหนึ่งนั้นนะครับท่านผู้ชมประชาชนหลายภาคส่วนเลยก็บอกว่าเฮ้ยศิระเนี่ยมึงก็สมควรจะใช้ตะกร้อมาครอบปากเหมือนกันนะผมก็ถามสอบถามเข้าไปว่าเฮ้ยเป็นตะกร้อดอกบอลหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นตะกร้ออะไรนะครับแต่อันนี้วิษณุครับท่านก็ได้ปล่อยศิระนะครับท่านผู้ชมแต่ที่มันพาดพิงเข้าข้างเพื่อไทยบอกยันไม่รู้แต่ไม่ตอบโต้ อะไรนี่ก็ช่างเขานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าช่างเขาที่ว่านี้มันจะเป็นช่างเขาที่เป็นควายบนเขาอันนั้นก็ราคาดีหรือใช่ย่อยนะเนี่ยเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่ดูเหมือนกับว่าวิษณุจะไม่เล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ให้ซีนไม่ได้ให้แสงกับนายศิระผู้สื่อข่าวถามหมายความว่าจะไม่ให้ความสนใจกับศิระเลยใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวอ๋อสนใจเดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจดังๆนานาจะดูเยอะไปหรือไม่สิ่งที่ศิระทำนี้วิษณุบอกว่าไม่เป็นไรครับเมื่อถามยังว่าจะปล่อยให้ศิระวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้หรือวิษณุบอกว่าปล่อยไปครับนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นเข้าข่ายว่าลีเล่นกับเออเออเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางข่าวดีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนั้นประเทศกูมีอะไรไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเครื่องด่าหน้านิ่งประจำสภานั้นเสรีพิศุทธ์ครับท่านก็ได้ออกมาแง้มนะครับท่านผู้ชมแต่แง้มที่ว่านั้นไม่ใช่แง้มฝาโลงที่ศิระมันไปซ้อนมันไปนอนซ้อนตายเมื่อรอบก่อนนั้นผมตื่นขึ้นมาด้วยความหวังครับท่านตื่นขึ้นมาเปิดโทรทัศน์เฮ้ยใครตายวะทำไมมันไปนอนในโลงศพวะเนี่ยอยู่ๆมันก็ลุกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมกูยังไม่ทันได้ปฏิปต่อเลยนึกว่าศิระมันจะรีบด่วนจุดๆไปแล้วนั้นก็ต้องจับตามองที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีกรณีศิระนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะตามเอปารีณาไปหรือเปล่านั้นโดยตามไปดูแลคุณพ่อทวีหรือไปทักทายนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าตอนนี้ศาลสั่งเอปารีณาเป็นกรรมาธิการในสภาก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีแล้วครับท่านโดยตอนนี้เออวมหนักนะครับหลังจากที่ออกมาซัดคนนู้นซัดคนนี้เคยเออเชิดชูวีรกรรมชูผักชีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ทำไมมันอาถรรพ์แบบนี้วะเนี่ยโดยวันนี้ก็ซอฟลงนะครับเมื่อวานนี้กัดลิ้นอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวแต่วันนี้ก็ยังโดนอยู่เมื่อกี้โอ้ทำไมมันเถื่อนแบบนี้วะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงผักชีโรยหน้านั้นหลังจากประยุทธ์บรรเจิดอย่างสุดล้นเอปารีณาก็ออกมาชื่นชมว่าเนี่ยแม่งไอเดียสุดยอดจริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อแต่อันนี้ก็เปิดมาเจอหน้าของนายปาบูนะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยโทษโทษธนกรวังบุญคงชนะครับท่านแต่ว่าที่ผ่านมาเลือกตั้งนั้นยังไม่ชนะนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ยังคงจะแพ้อยู่เรื่อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่โฆษกรัฐบาลซึ่งก็คือนายธนกรนี่เผยว่าราคาผักถูกลงแล้ว อ๋อประยุทธ์กำชับดูแลราคาสินค้าช่วยประชาชนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าผักชีที่มันปลูกนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่เอาเรื่องนี้ดีกว่ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังคิดจะไปเข้าวัดบ่อยๆหรือว่าเป็นคนธรรมะธรรมโมนั้นหลงเข้ามาฟังข่าวนี้นั้นท่านอาจที่จะเคิมเคิบได้นะครับท่านใช่ไหมวะเออน่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเคิบเคิมเออประมาณนี้โดยมาอีกแล้วจอมกลับเรียนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นไป ร้องดาลุงดารามั่วไปหมดปมที่ออกมาคอเอาต่างๆนานานี้ได้ไปออกรายการโหนกระแสจนหนุ่มกรรชัยแทบจะเป็นพระแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยมันไปกราบเรียนยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครั้งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรวันนี้มันก็โผล่มาในจอมือถือผมอีกแล้วไม่ทราบว่ามีเสนียดหรือเปล่านี่ก็ไม่ได้บอกว่านี่นะครับท่านผู้ชมโดยสวัสดีโผล่หัวกระบาลครับท่านมาอีกแล้วมึงมาทำไมวะมึงกลับไปใส่หอกไอ้ไม่ใช่ไม่มีนี่หว่าโอ้ยโทษทีครับท่านเมื่อกี้มันเป็นความในใจของผมนะเนี่ยบางทีผมพูดไปผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่พูดนี่มันเป็นความในใจหรือว่ามันเป็นข่าวนี่ก็ไม่แน่ใจเมื่อกี้มันเป็นความในใจเอาใหม่เอาใหม่คัดคัดบือบือสนธิยานครับท่านจอมกับเรียนโผล่หัวกระบาลรอบนี้ยื่นสอบอุ้งอิงนะครับท่านผู้ชมแพทองธารชินวัตรครอบงำพรรคอ๋อแล้วก็ยกปมเก่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงอะไรของมันวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปกระแทกหัวกระบาลของเอปารีณาหรือเปล่านะเนี่ยโอ้ก็เป็นการออกมาหิวซีนนะครับท่านผู้ชมซีนนะครับซอโซ่ไม่ใช่ตอเต่าถ้าเป็นตอเต่านั้นก็อาจจะหิวอีกแบบนึงครับท่านอันนั้นอาจจะต้องไปกินแบบตีนไก่ซุปเปอร์หรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจไอ้สวัสดีร้องปปชสอบแพทองธารชินวัตรหรืออุ้งอิงปมฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงครอบงำพรรคเอ้ยเอ้ยพรรคเมืองมีใครครอบงำเปล่าวะเฮ้ยสวัสดีเดี๋ยวจะไปช่วยเอากะลาครอบออกจากพรรคให้ได้ไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอะไรว่าครอบงำพรรคโอ้หลังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็จะมีบุคคลหิวแสงออกมาทยอยโผล่หัวกระบาลไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางตอนนี้กระแสข่าวการน้ำท่วมนั้นก็ยังคงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ประชาชนทั้งหลายหลับฝันไปด้วยแผ่นดินยังเป็นเออเป็นดินนะครับท่านผู้ชมแม่มึงตื่นขึ้นมาอะไรกันวะเนี่ยน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมบางบ้านโทรมาบอกว่าเฮ้ยน้องนัทมีเรือไหมไอ้ผมก็ถามว่าเรือดำน้ำเหรอบอกเอามาหามึงเหรอเออเจ้าเรือหางยาวอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางประยุทธ์ก็ยังคงเดือเดือดาดาไม่หยุดยั้งก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยอันนี้สมชัยศรีสุทธิยากรครับท่านอดีตกกตตอนนี้ไปเข้าพรรคของเสรีพิศุทธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ได้ถามเจ็บนะครับแต่ว่าไม่รู้เจ็บแค่ไหนเพราะเดลินิวเขาบอกมาแบบนี้ สมชัยถามเจ็บใครน่าใจร้ายต่อประเทศนึกว่าตัวเองเก่งชอบคนสอพอครับท่านอุ้ยโดนดอกแรกกระแทกมากลางกระบาลเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เออประยุทธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยบอกว่านักการเมืองใจร้ายอะไรทำนองนี้ผมก็พยายามจะหานะเนี่ยว่าเฮ้ยใครว่ามากล้าบังอาจใจร้ายใจดำกับประยุทธ์นี้ประชาชนทั้งหลายก็สวนผมมานะครับท่านผู้ชมแน่มึงที่มันอยู่มา หกเจ็ด ปีนี้ไม่รู้ว่าใครใจร้ายกว่ากันนะครับแม่มึงไม่รู้จะทำอย่างไร นึกว่าตัวเองเก่งชอบคนสพอันนี้ไม่ได้พูดเองนะเว้ยเฮ้ยไอพวกดักฟังไอโอสามร้อยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มกดติดตามไว้ด้วยรวมถึงประชาชนทั้งหลายหากยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับท่านโดยสมชัยศรีสุทธิยากรถามเจ็บใครนะใจร้ายต่อประเทศหลงคำยอปอปั้นเขียนกติกาในรัฐธรรมนูญให้ตัวเองได้เปรียบวิสัยทัศน์ไม่เคยมียุทธศาสตร์สุดครวงอุ้ยตายแล้วตายแล้วถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่ครวงนี่มันจะคล้ายกับอืมเออปัญญาไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมผมจะเรียบเรียงเป็นภาษาแบบชาวบ้านนี่ก็ไม่รู้จะยังไงดีไล่ก็ไม่ไปลาดก็ไม่ลงแต่ลาดไม่ลงนั้นไม่ได้มีนะครับท่านผู้ชมผมนึกขึ้นได้เมื่อกี้ก็เลยพูดออกไปก็เป็นที่น่าจับตามองว่ามันจะนี่ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนโดยต้องโชว์อย่างเรื่อยๆครับท่านไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวท่านทั้งหลายจะหาว่าผมเป็นคนชอบโชว์หรือเปล่านั้นก็ต้องโชว์ก่อนเพราะอันนี้มาจากสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมก็สมองกวงโบก็ข้ามผ่านมาไปก่อนครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมส่วนเพื่อภูมิธรรมครับท่าน อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ปีดปมเพื่อไทยโดนกล่าวหาปมสู้ไปกลับไปบอกที่ผ่านมาสมาชิกเพื่อไทยเดินเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้อุตุนิยมนะครับท่านผู้ชมวิทยาหรือจะไม่นิยมนั้นไม่แน่ใจได้ออกประกาศฉบับที่สี่ไทยตอนบนฝนฟ้าคะนองก่อนอากาศจะหนาวเย็นลงเล็กน้อยถึงปานกลางอีสานลบ สามถึงเจ็ด องศาแต่กรุงเทพก็ยังร้อนไม่หยุดยั้งนะครับไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีส่วนไอ้เกียนขับเฮาทั้งหลายแหล่นั้นตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนคนอีสานจ่อจะตามไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ในโทรศัพท์เครื่องนี้นั้นก็ได้มีข้อมูลของไอ้พวกของหักสักกระเบือพวกนั้นเรียบร้อยหมดแล้วครับท่านต้องติดตามอีกทีว่ากูจะมาแฉหรือจะมาลากไส้เมื่อไหร่นั้นแต่ตอนนี้ยังขาดอีกประมาณสองตัวนะครับท่านผู้ชมจะครบก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปท่ามกลางความสดชื่นของเอปารีณาก็ได้จบลงไปอย่างเรียบร้อยกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็น่าเห็นแต่เออ เมื่อวานผมไปกัดลิ้นตัวเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทราบข่าวไอ้อ่านข่าวประยุทธ์นี้ส่งผลให้ลิ้นผมมันบวมไปเล็กน้อยถึงขนาดหนักครับท่านจนส่งผลให้กัดลิ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับท่านส่วนคุณพ่อทวีนั้นก็ความจำไม่ค่อยดีแล้วกูไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนศิระเจนจาคะนั้นก็เมินไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้จะต้องกล่าวไอ้นี่อีกต่อไปครับท่านเนี่ยทวีความจำเสื่อมส่งต่อให้ดูแลกิจการนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านหากชอบก็อย่าลืมกดติดตามอย่างที่แถลงเรียนบอกไว้กดแชร์สักหน่อยก็จะดีอย่างสุดล้นจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผมเดี๋ยวต้องไปซื้อพลุนะเนี่ยจุดฉลองครับท่าน